นางสาวอินดี้ขี้เม้าท์ ตอน หัวขโมยใกล้ตัว
หวัดดีค่ะทุกคน วันนี้อินดี้ขอระบายความอึดอัดสักนิดนะคะ ทุกคนเคยเป็นกันบ้างไหมที่จับโกหกเพื่อนเราได้ แต่เราทำเป็นเฉย จริงหรือเปล่านะ ที่เขาว่ากันว่าศัตรูบางครั้งก็มักจะอยู่ในรูปแบบของคนใกล้ตัว เฮ้อ เรื่องมันก็มีอยู่ว่าสมัยก่อนน่ะ อินดี้เคยทำกระเป๋าตังค์หายค่ะ แล้วยังเป็นครั้งที่เราพกเงินสดเยอะมากด้วย เพราะตอนนั้นน่ะ แม่ให้เอาเงินไปจ่ายค่าเรียนพิเศษ เฮ้อ ตอนนั้นน่ะจำได้ว่าน่าจะลืมในห้องคอม ซึ่งเป็นคาบเรียนสุดท้ายของช่วงบ่ายวันศุกร์พอดี เราตกใจมาก เมื่อรู้ตัวว่าจะซื้อขนมตอนเย็นนะ แล้วไม่เจอกระเป๋าตังค์ ในขณะที่เราหากระเป๋าตังค์อยู่ แนนก็เดินเข้ามาถาม แนนเนี่ยเขาเป็นเพื่อนซีเราเลยนะคะ เป็นเพื่อนในกลุ่มที่สนิทกันมาก แล้วแนนก็ถามเราว่า
อินอินอิน ทำอะไรอยู่
เราก็ตอบเขาไปว่าหากระเป๋าตังค์มันหายอะแนน
จำได้หรือเปล่าว่าเอาไปลืมไว้ที่ไหน
ตั้งแต่ตอนเที่ยงกินข้าวเสร็จก็ไม่ได้หยิบออกไปไหนเลย มาหยิบอีกทีก็ตอนอยู่ในห้องคอมอ่ะ เพราะว่าจะหยิบเอาบัตรสมาชิกร้านหนังสือไง ใช่แล้ว ต้องลืมไว้ที่ห้องคอมแน่ๆเลย จากนั้นแนนก็พาเราไปหากระเป๋าตังค์ พอไปที่ห้องคอมก็ดันล็อกซะงั้น เรารีบไปหาอาจารย์เพื่อให้เปิดห้องให้เรา โชคดีนะคะ ที่อาจารย์อยู่ที่โต๊ะพอดี เลยเปิดห้องให้เราได้ แต่แล้วเราก็ต้องผิดหวัง เพราะว่าไม่เจอกระเป๋าตังค์ในห้องนั้นเลย เรางงเป็นไก่ตาแตกเลยค่ะ มันไม่มีทางที่จะหายไปที่ไหนได้แล้วอะ แต่ตอนนั้นนะคะก็แอบคิดว่าช่วยไม่ได้นะ ทำหายเอง บางทีอาจจะมีคนเก็บไปแล้วก็ได้ เรื่องเงินก็ว่าเสียดายแล้ว เรื่องบัตรต่างๆในนั้นน่ะ เสียดายยิ่งกว่าอีกค่ะ เพราะต้องไปเสียเวลาทำใหม่ เฮ้อ เซ็งมากเลย เราเดินคอตกกลับบ้านเลยนะคะ แนนน่ะน่ารักมากเลยค่ะ ช่วยเหลือเราทุกเรื่อง ทั้งจ่ายค่าขนมให้ แถมยังให้เงินเราติดตัวกลับบ้านอีก เราอะซึ้งใจแนนมากๆเลยแหละค่ะ ขอเล่าอีกนิดนะคะ เรื่องแนนนะคะ แนนน่ะเป็นเพื่อนคนแรกที่เรารู้จักในโรงเรียนเลย เขาเป็นคนอัธยาศัยดีมาก หน้าตาก็น่ารัก แถมเป็นลีดโรงเรียนด้วย เรากับแนนน่ะไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆ ถึงขั้นไปนอนค้างที่บ้านแนนเป็นประจำ ซึ่งที่บ้านเราอ่ะก็ไว้ใจเพื่อนคนนี้เหมือนกัน เพราะเห็นคบกันมาหลายปี เราเองก็รักเพื่อนคนนี้มากค่ะ ต่อนะคะ เย็นวันนั้นนะคะ กลับไปถึงบ้าน เราก็โดนบ่นหูชาเลย แม่อะเสียดายเงินเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะไง ก็อย่างว่าแหละ อย่าว่าแต่แม่เลยที่เสียดาย เราเองก็เจ็บใจตัวเองชะมัด หายวันไหนไม่หาย ดันมาหายวันที่พกเงินมาเป็นปึกๆเลย แต่ทำไงได้อะเนาะ หายก็หาย เราก็ทำใจค่ะ หลังจากเหตุการณ์วันนั้นผ่านไป น่าจะสักประมาณ2ปี วันนั้นน่ะเป็นงานกีฬาสีพอดีค่ะ เราก็เดินดูไปเรื่อยๆ จนไปเจอกับพี่นัท พี่นัทเนี่ยเขาเป็นพี่สาวของแนนค่ะ กำลังยืนเชียร์บาสอยู่ เราก็เลยเข้าไปทักค่ะ หวัดดีพี่นัท เชียร์ทีมไหนเนี่ย ไม่ใช่สีตัวเองสักหน่อย
พี่ก็มาลุ้นทีมของอินให้แพ้นะสิ <laughs> เออ ว่าแต่ว่าพี่น่ะเห็นบัตรประชาชนของอินที่อยู่ที่บ้าน ลืมเอามาให้ เดี๋ยววันหลังอ่ะฝากแนนไปให้เนอะ
เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่าเราได้ยินแล้วอ่ะสตันไปหลายวิเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะบัตรประชาชนอันเก่าอ่ะมันอยู่ในกระเป๋าตังค์ที่หายไปตอนนั้น แล้วมันจะไปอยู่ที่บ้านของแนนได้ยังไง บัตรประชาชนคงไม่ลอยปลิวไปเองมั้ง เราไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแนนน่ะเป็นคนขโมยกระเป๋าตังค์เราไป เพราะตอนนั้นเราทั้งร้องไห้ ทั้งร้อนรน เงินนั่นเราก็จำเป็นต้องใช้ เรารู้สึกไม่ค่อยโอเคเลย แล้วเราก็ไม่ถามเรื่องนี้กับแนนด้วย แล้วก็ไม่พูดเลย เราอยากรู้ว่าแนนจะเป็นยังไงต่อ เราก็เลยลองใจเล็กๆน้อยๆค่ะ เริ่มจากเราขี้โม้ว่าวันนี้พกเงินมาเยอะอีกแล้ว กลัวหายเหมือนเมื่อก่อนจังเลย หวังว่าคราวนี้จะไม่เป็นอะไรนะ จากนั้นเราก็แอบเอากระเป๋าตังค์ที่ไม่มีอะไรเลย ใส่ไปในกระเป๋านักเรียนแทน แล้วเราก็แอบดูอยู่ห่างๆค่ะ เพื่อนๆเชื่อไหม พอลับตาคนนะ แนนน่ะแอบมาหยิบกระเป๋าตังค์ของเราออกมาแล้วก็เปิดดู โหย ยีนี่นี่ พอไม่เห็นว่ามีเงินนะคะ ก็ทิ้งไว้เหมือนเดิมเลย คราวเนี้ยเรามั่นใจแล้วแหละว่าครั้งนั้นนะจะต้องเป็นฝีมือของแนนแน่ๆ ตั้งแต่นั้นมาเราก็ทำใจคบกับแนนไม่ไหวจริงๆค่ะ จึงทำให้เราอ่ะห่างๆกัน แล้วก็ไม่คุยกันอีกเลย ถ้าเพื่อนๆเป็นอินน่ะ จะทำยังไงกันบ้างคะ ทำใจยากจริงๆค่ะ กับคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเพื่อนรัก